10ตำบลศิลาของเรานะคะก็มีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดย
เออสวัสดีค่ะพี่น้องฮอดแล้วค่ะฮอดหน้างานแล้ว
ทางท่านเจ้าอาวาสหลวงปู่เรานะคะร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยการนำของท่านกำนันนะคะท่านสุรจันทาศรีกาค่ะ
ฮอดมื้อนี้ มาเที่ยวกับผู้บ่าว วันนี้มีผู้บ่าวมาเที่ยว
แล้วก็ท่านสทในพื้นที่นะคะแล้วก็คุณพ่อชาตรีนี่แหละคณะทำงานที่มนตรีเมืองศิลาด้วย
มาเที่ยวกับผู้บ่าว ไม่ดูเลย
แล้วก็ทีมพี่น้องประชาชนบ้านดงพองผู้นำทุกๆท่าน
นั่น เที่ยวงานด้วยกัน พระเอกยูโรน้อย
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะคะ พี่น้องอปพรอสมนะคะ
นี่
คุณพ่อคุณแม่
เออเอามาเที่ยวด้วยกัน
ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
หน้าเวทีค่ะพี่น้อง
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเรือไฟของเราเนี่ยนะคะทำขึ้นจากไฟตะเกียงถึง 1,500 ดวง วันนี้นะคะนำเรือไฟมาแสดงในน่าน้น้ำลำน้ำพองแห่งนี้ค่ะ
อืม กำลังสิแล้วแล ว
โชคดีอย่างหนึ่งนะคะที่บ้านดงพองของเราเนี่ยมีพื้นที่ติดกับลำน้ำพองนะคะ
อืม
ก็เป็นอันดีเลยทั้งจังหวัดขอนแก่นมีที่เดียวนะคะที่จัดงานประเพณีไหลเรือไฟ
ลำน้ำพอง อ้า ว
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ใกล้เคียงก็จะเคยมาที่นี่
โซเฟียมา ไม่ใช่โซ ไม่ใช่ อ้า
นะคะ แต่ว่าหลายท่านก็ยังไม่เคยมานะคะในวันนี้โชคดีมากๆเลย
ว ไม่ใช่โซเฟียลานะโซเฟียมา
วันนี้มี <laughs> เขาเรียกอะไรนะน้องอินฟลูเอนเซอร์
โซเฟียมาโอ้เสียง
<laughs> อันนี้ช่องไหนคะ ช่องไทยอุดรเด้อมาขอนแก่น
ประชาสัมพันธ์ อ๋อ
<laughs> พิธีกรจะมีอนาคตอยู่ใช่ไหมคะ
แต่งตัวสวยจังเลยอ่ะ
ช่องที่มีทุกอย่างยกเว้นอนาคตบอแมนต้องมีอนาคตแน่นอนนะคะวันนี้ไทยอุดรมาที่ขอนแก่นมาที่วัดท่าราชบ้านดงพองนะคะ
น่ะโอ้นั่นกำลังขึ้น เออเนาะ
มาชมเรือไฟสวยงามนะคะ
สวยงาม
1,500 ดวงจากไฟตะเกียงล้วนๆเลยนะคะ
อยู่ไหนล่ะ
วันนี้ต้องรอดูค่ะ
พิธีกรแต่งตัวสวยจัง
และที่สำคัญนะคะมีการโชว์ในหน้าน้ำของเรือไฟชาวบ้านดงพองแล้วนะคะ ก็ยังจะได้มาม่วนซื่นกับสาวน้อยนะคะ เพชรบ้านแพงนั่นเอง น้องอุ๋งอิงนั่นเองนะคะ ใครไม่รู้จักนี่ต้องบอกว่าเชย เชยไหมคะ ไม่น่าจะเชยแล้วตามมาขนาดนี้ <laughs> นะคะบอเชยบอเชยนะคะ เบิ้งสดตอนนี้ก็ได้หรือว่าสดเพิ่นไล่สดแล้วเดี๋ยวเพิ่นกซิมี่บันทึกเทปไว้หน้าเฟซหน้าเพจเพิ่นนะคะ ก็ติดตามได้ช่องอะไรนะคะพี่ ไทยอุดรเด้อลอง search เข้าไปนะคะ ใครที่ติดตาม Facebook หรือว่าได้ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทางเจ้าของเพจ กดสองเชียร์กับบ๊ายบายกันเลย <laughs> นะคะ ต้องกดครั้งเดียวนะ ถึงจะเป็นผู้ติดตามได้ โอ้โห มองไปนี่คืออินฟลูเอนเซอร์เยอะมากอันนี้ช่องไหนคะ กระบับไก่นะจอยมาจากอุดรแล้วกระบับไก่นะจอยเด้ออุดรมากันบอกว่ามากันบ่จ้า สวัสดีขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะขอบพระคุณแทนชาวบ้านดงพองตำบลศิลาของเราด้วยที่ได้เห็นคุณค่าของประเพณีอันดีงามของชาวอีสานบ้านเฮานะคะปีนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิดค่ะได้ซบเซาลงไปบ้างนะคะผู้คนก็รู้จักที่จะอยู่กับมันให้ได้เนี่ยตอนนี้ประเพณีอะไรต่างๆของเราก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นนะคะตามขนบธรรมเนียมประเพณีของอีสาน
ใช่ล่ะ ไปใช่ล่ะ โอ้ บ่ได้ไปยืนท่าน้ำพอละ ไปถ่ายเอาหยังอะน่ะ
ที่นี่เช่นเดียวกันค่ะวัดท่าราชหลวงปู่ประทีปนะคะหลวงปู่ของเฮานี่แหละค่ะเพิ่นกับประทานโครงการเฮ็ดนะคะประเพณีไหลเรือไฟ
โอ้มันคืองามแท้เออแม่นอีหลีแล้วเบิ่ง เออ โอ้ สวยมาก แม่นหยังอันนั้น
เพิ่นก็เฮ็ดเองเลยค่ะไฟนะคะเรือไฟนี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเอง 1,500 ดวงจากไฟ
ทางลง
เลยนะคะ
ท่าน้ำ
ต้องบอกว่าทุกท่านที่ติดตามค่ะและช่องอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องไม่พลาดแล้วก็ต้องดูไลฟ์สดของทางเพจไปเรื่อยๆ
พญานาค เอ้ ยสวยงามเอาใกล้เกินไหมลูก
แล้วก็ประเพณี
<laughs> วันนี้มาเที่ยวกับผู้บ่าว
นะคะ
มาสองคนเด้บรรยากาศดีครับเป็นบ่นั่น
ตอนนี้เพิ่นกำลังไปจูด
ฮะ
เตียงครับพี่น้อง
ใส่
ลำน้ำพองค่ะ
นั่นบ่
บ้านดงพองหมู่ที่10นะคะแล้วก็อีกประมาณ3 หมู่บ้านที่ถัดไปจากนี้ในพื้นที่ตำบลศิลาจะเป็นหมู่บ้านที่ติดกับลำน้ำพองตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นความโชคดีของ
นั่นบ่ อ๋อเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะโอ้ยอีเกิ่งพร้อมเด้พี่น้องปั๊บซูมค่ะซูม เออนั่น เนาะ แสดงว่ายูโรก็เป็นใช่อยากเล่นอยากเอ้ยแม่ก็อยากเล่นด้วยกันแม่อยากเป็นเด็กหน่อยนั่นมาแล้วค่ะไฟ
ประเพณีอันดีงามของอีสานบ้านเฮาขึ้น
ประเพณีไหลเรือไฟ2566วัด
ประเพณีไหล
ราชบำ
นะคะขอขอบคุณพี่น้องประชาชนรวมไปถึงสมาชิกแฟนเพจ
วัดราช วัดท่าราชบ้านดงพอง
มันสิเป็นเรือหาลำบ่แม่
รับชมได้เลย
เอาสักครู่ก็จะปล่อยมาไง
อ๋อจะไปมาแต่ทางไหนน้อ
บ้านดงพอง search ใน Google Map นะคะพิมพ์ว่าวัดท่าราชเด้งขึ้นมา
ก็ต้องตามน้ำมา นี่สวยไหมสวยไหม
ก็จะเห็นแล้วก็ที่สำคัญนะคะพอทุกท่านขา เด้งดึงมันจะมวนเลยค่ะมันจะมาหอดเร็ว
เอา ดับแล้วเอาดับทำไม
เด้งดึง อันนี้ช่องไหนแล้วค่ะ หลายช่องแน่ค่ะ เสีย
พิธีกรกันเลิศ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยนะคะถือว่าเป็นเกียรติกับชาวบ้านดงพองกับตำบลศิลาของเรานะคะที่
ฟ้าเรามาชมพระจันทร์
โปรดิวเซอร์หลายๆช่องแล้วก็เจ้าของเพจหลายๆช่องนะคะได้ให้เกียรติกับบ้านดงพองวัดท่าราชได้
สวยงามมาก เอาเพิ่นลอยกระทงพร้อมเด้มื้อนี้
ไปถึงสมาชิกแฟนเพจนะคะ
แม่นครับแม่ ลอยบ่
มาชมสดๆไปด้วย
ฮะ
ลอยไหม
กัน
เหรอ
หลายๆท่านชมไลฟ์สด
อยากลอยอยู่นะ
ไหนอ่ะจะไปซื้อที่ไหน
ไม่ทัน นะคะก็รับชมภายหลังได้ตามช่องต่างๆที่เผยแพร่ไปนะคะหรือไม่ถ้าตอนนี้ถ้ายังรับชมอยู่
มันจะได้ลอยกระทงกับยูโรเหรอ
อ๋อ
นะคะรับชมทางช่องไม่ทันอยู่นะคะ
ยูโรอยากลอยกับแม่อยู่เหรอ
ก็สามารถมาที่วัดท่าราชบ้านดงพองตำบลศิลาได้เลยนะคะออกมาเลี่ยงเมืองนิดๆหน่อยๆประมาณ
โอ๊ย แม่ก็ว่า ก็ลอยกับ
7-5 กิโลเมตรเท่านั้นเอง
เดี๋ยวก็คอนเทนต์เลยแม่ลูกมาลอยกระทง
ก็จะได้ มาสนุกกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มา
ลอยกระทงกับผู้ชาย
เฮ้ยอะไรนี่แม่
ชมเรือไฟที่ทำขึ้นจากไฟ ตะเกียงถึง 1,500 ดวง
มีการลอยกระทงด้วยนะคะมัน
มืดนะครับอันนี้เป็นน้ำแต่ว่าน้ำไหลแห้งครับ
จากความรักและก็ความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
ลำน้ำพองไหลนองเต็มตลิ่ง
หลวงปู่ นะคะหลวงปู่
น้ำนี่ไหล
<laughs>
ที่เป็นหลักชัยหลักใจให้กับพี่น้องประชาชนยึดเหนี่ยวอยู่ที่
บักแห้งครับพี่น้อง
สาวน้ำพองมาเย็นให้
นี่
ขนาดน้ำทั้งเทิงกับเบิ่งไหลบักแห้งเสือทางล่างเสือ
ในงานใหม่ เมืองขอนแก่น ลำน้ำพองเนาะ สาวน้ำพองห้องไห้
อยากเล่นกระโปรงน้ำเด็กน้อยแม่
เขาไปซื้อใส่เขาไปหาซื้อมาเล่นตัว
ละ ละ ละ
เขาไปซื้อกระโพกใส่ไหน เขาซื้อกระโพกใส่
มีไฟ
ไกลไกลบ่
น้องมา อยู่ที่นี่นะคะ
เอาก็ดีเด้
ไปดม
ฮะ
ผลิตภัณฑ์
แม่เมียนยายพลอย แม่มยางไก่บ่เนาะบาดนี้
กระทงนะคะ
แม่โอเค
เอาเขาไปเบียง
ไปหยังมันสีตก
เออนั่น
ร้านมีเป็ดก๋วยเตี๋ยว
ป้าเขาไปหาซื้อกระโพกวะ
นี่แหละครับย้อนไป
นาเทียม
เออ หาซื้อกระโพกมาหาเล่น
เล่นกระโพก
เนาะ
โอ้ยขอบพระคุณมากเลย
รู้สึกอยากไล่สาระ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ป้า
สุดยอดมาก
สิพาไปเห็นบ่ ย่างเลยน้ำหนักไป ลุย
เดี๋ยวนะคะ
ยูโรไปไหม ยูโรไปซื้อกระโพกไหม
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะน่ารักที่สุดเลยพ่อค้าแม่ขายวันนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าที่ควรแต่ว่าก็อุดหนุนกันได้นะคะกระทงนะคะกระทงอยู่ข้างๆโบสถ์เป็นพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดงพองและก็ชาวตำบลศิลานะคะนำมาจำหน่ายในราคาถูกมากๆเลยก่อนที่จะถึงวันลอยกระทงนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ร่วมลอยกระทงกันไปก่อนนะคะเปิดฤกษ์นำภาพบรรยากาศดีๆไปเข้า Facebook ของเรา IG TikTok ของเรานะคะ
ใส่เอาสิพาไปซื้อกระโพกไหม ย่างไปยางนั่น ไปซื้อกระโพก ฮะ เอาซื้อให้แล้วเนาะ ผู้หลาน ผู้หลานพ่อโอเคบ่ ไปยัง
เพื่อที่จะช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงามของไทยเราโดยเฉพาะชาวอีสานบ้านเฮาด้วยนะคะ
แน่ เอาจะว่าจังซั่น ให้น้ำกันเบิดทุกคน
วัดท่าราชแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งในน่าจะเป็นหนึ่งเดียวกับจังหวัดขอนแก่นก็ว่าได้ที่ได้จัดงานประเพณีไหลเรือไฟเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือพี่น้องประชาชนจังหวัดอื่นๆถ้าได้รับทราบข่าวสารเนี่ยก็จะได้มาชมกันที่นี่มาชมสดๆมาดูเรือไฟสวยๆงามๆประดับด้วยไฟตะเกียง
มันบ่ดีแล้วไปน้ำกันต้องได้ ก็ได้เบิดทุกคน เออ
1,500 ดวงทำขึ้นจากฝีมือพี่น้องประชาชน
มีเงินบ่เนาะบัดนี้
ท่านกำนัน
บ่ซื้อแต่กระโพกก็พอ
ตำบลศิลาท่านที่ปรึกษาชาตรี
ใส่ บ่อันนี้บ่ได้ สิไปซื้อกระโพก
แม่งานหลักของเรานะคะและที่สำคัญเจ้าอาวาสวัดท่าราชบ้านดงพองของเรานั่นเองนะคะที่ท่านเป็น
มาสิไปซื้อกระโพก สิไปซื้อกระโพกอย่างเดียว ห้ามซื้อแนวอื่น
บุคคลที่ชาวบ้านนะคะให้ความเคารพนับถือแล้วก็เป็น บุคคลที่ยึด
ที่
เหนี่ยวจิตใจนะคะแล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาว
สปอนเซอร์หลักเรา สปอนเซอร์หลักบอกว่าอย่าเพิ่มเด้อ
อย่าเพิ่มเด้อ
ตำบลศิลาอีกหนึ่งแห่ง
500ได้อยู่
ที่เราเมื่อกล่าวถึงเราก็จะรู้สึกขนลุกมาตลอดเลย
500 ได้อยู่เอาบ่
ค่าทีเดียว
เพราะว่าท่านเข้ามานะคะ
โอ้ยอยากซื้อชุดนี้ไปให้หลานสาวดิ
โอ้ยเนาะ เสียผ้าเด็กน้อยไหม
ด้วย
ใช่ล่ะ
อยากซื้อให้หลานยูโรใส่ละ
ซึ่ง หน้าที่นี้นะ
นั่นมันเอิ้นมาเด้อ
ทางหลวงปู่และก็พี่น้องประชาชนบ้านดงพองมีความตั้งใจจริงที่จะส ขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้มาเคารพสักการะกันนะคะเดี๋ยวประวัติอะไรยังไงเดี๋ยวจะเล่าถึงตอนที่เรือจะแล่น
แม่มก็สิไกลแท้ แต่ว่าบ่ไกล ใกล้ฮอดไป
เรือไฟนะคะในวันนี้
ไสเด้อนี่ พุ่นบ่ โอ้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 พุ่นบ่แม่นบ่
ได้รับฟังไปด้วยกัน
แม่นบ่แม่นร้านทางหน้าบ่
ไฟฟ้าอยู่นะครับ
ใส่เด้อเนี่ยใส่ว่าบ่ไกล ไฟอย่างแจ้งแม่นบ่
ไก่อยู่นี่ ไป
ใส่ล่ะใส่ล่ะ ใส่ล่ะร้านค้า อ๋ออยู่โลกก็บ่มาแล้ว ถึงไป ถึงร้านค้าไป เอาบ่แม่นร้านนี้ติ
แอบนะส่วนพ่อถึงแล้วมา
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
ร้านนี้บ่มีขายติ ร้านนี้บ่มีกระโพกขายบ่ค่ะ ไกลบ่ <laughs> เริ่มเมื่อยแล้ว แม่คลิปนี้11 นาทีแล้ว ติดตามคลิปต่อไปค่ะพี่น้องสิกระโพกให้มันได้มื้อนี้ เดี๋ยวสิมาจูดโซ่ค่ะพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปค่ะ